มาลีขายอยู่สวนมะลิซอย 3ขายดีมากขายมา40 ปี แล้วก็ขายดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ดูชามนึงเนี่ย70 บาท แทบจะล้นเลยนี่แล้วก็เติมลงไปพริกเติมลงไป นี่ดูแล้วมันจะแห้งไป นี่โหเห็นแล้วน้ำลายสอเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามีคนรอคิวเป็นพันเลยนะคะโอ้โห <laughs> พี่ รวยนักเหรอถึงขาย70ให้เยอะขนาดนี้
อ๋อผม
ไม่เอากำไรเลยเหรอ
กำไรก็ได้ครับแต่เน้นความอิ่มของลูกค้ามากกว่า
โอ้ใจบุญมากเลยเจ๊มาลีขายมา40 ปีสวนมะลิซอย 3เขาจะขายตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 3คุณผู้ชมเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมเลยมีโต๊ะเนี่ยเป็นเกือบ20 ตัวเลยให้นั่งเนี่ยคนเข้าคิวเป็นพัน ขายดีมาก อร่อยแม่อร่อยเดี๋ยวจะกินให้คุณผู้ชมดูเนี่ยดูแต่เนี่ยอุ้ย <laughs> นี่ คือแบบว่าจะให้ล้นชามเลยนะเนี่ยโห ดูแต่ขายถูกมากๆ วันนั้นคุณแม่ผ่านมาทีนึงแล้วเราก็บอกเฮ้ยร้านนี้ขายอะไรวะทำไมคนมุงเต็มเลยวะโอ้ยโอ้โหเจ๊ โอ้ยอร่อยมาก โอ้ย น้ำซุปเขาอร่อยมาก กระเทียมเจียวก็อร่อยอ่ะ โอ้ยสุดยอด อร่อยมาก โอ้ยคุณผู้ชมดูสิ หั่นเครื่องในชิ้นใหญ่ๆอ่ะ โอ้ยน้ำซุปก็อร่อยมาก โอ้ย เขามีคุณธรรมเขาขายถูก คือเรียกว่าคนมากินเนี่ยอิ่มเลยนะคุณผู้ชม ข้าวก็อร่อย โอ้ยอร่อยมาก โอ้ เป็นเลือดหมูที่อร่อยที่สุด พี่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาเลยสุดยอด
ครับขอบพระคุณมากครับพี่
มาให้ได้คุณผู้ชม แต่ต้องยอมรอคิวหน่อยนะ คนรอคิวเป็นพันเลยน่ะ ขายดีมากแล้วคนกินเสร็จหิ้วกลับบ้านอีกนะบางในโต๊ะนั้นหิ้วทีเกือบ20 ถุงนะคุณผู้ชม เนี่ยแล้วดูเลือดเขาเดี๋ยวโอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอด นี่ต้องกินอย่างนี้นะจ๊ะ ไอ้พวกชอบเสือกชอบมาว่าฉัน มึงไม่แดกแดกค่ะแต่ต้องวิธีแดกของกูค่ะนี่กูแดกแบบนี้นะคะ เอาน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มเอาจุ่มน้ำจิ้ม นี่ อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องกินอย่างนี้ถึงจะอร่อย สุดยอด โอ้โหคุณผู้ชมแล้วดูเสียงจี้เขาเนี่ย ดูเสียงจี้ ใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีกอะเสียงจี้เขาอะคุณผู้ชม นี่ต้องอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ ราดลงไปอย่างนี้เลย โอ้โห รู้แล้วแหละว่าทำไมเจ๊มารีจะขายดีจะขายถูกและอร่อย คือจะบอกว่าเครื่องในแก ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย แกขายถูกมาก บอกเลยร้านเนี้ย ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมากินให้ได้ อร่อยมาก โอ้ยหมูสับก็อร่อย โอ้ยอร่อยมาก คนเมื่อกี้เป็นลูกชายนะเจ๊มาลี หน้าแบบดูเป็นคนมีคุณธรรมอ่ะคุณผู้ชม ดูแบบครอบครัวนี้เป็นคนมีคุณธรรม